มึงดูโอกูไปททำอีท่าไหนเนี่ยกูพับจ่อว่าใช่ไหมเข้ามาแล้วกูเจอแบบนี้โอ้ตายวมันเป็นหมูเลยละอีดอแล้วกูก็กดเขาไปสวนนะ้ามาว่ามันจะเป็นยังไงในเมื่อกูเข้ามาอีดดกูหา่าปุ่มวิ่งไม่เจออีทโอนี่เจอแล้วอีดอ บางจัาที่กูเข้ามาแล้วมึงดูถ้ทาวิี้งมันโอ้ยยังวะมึงดูนะเหมือนอึงเลยแยก่ะโอ้โหแต่ละคนมึงดูโอ้โหอีนี้แบบมึงไปกินเลยมาทำให้มึงอ้วนจังมึงดูนะแต่ละคนเป็นอึงกันหรอไปห้ากินเลยมาทำให้อ้วนจัง